สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ Energy เยอะมากทุกวิดีโอนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่มากันหน้าสดเนี่ยเพราะว่าจะมาแกะลองเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นฟองน้ำรูปเพชรนั่นเองนะ จริงๆ แอมเคยเห็นใน Instagram เนี่ยจะมีแบบว่าชาวยุโรปหรืออเมริกาอะไรเงี้ยเขาใช้กันมานานมากๆแล้วนะฟองน้ำทรงนี้แต่ว่าอันที่แอมมาถืออยู่เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยนะคะ และเขาเพิ่งส่งมาให้นะก็เลยอยากลองนะคะว่าจะดีจริงไหมและจะนุ่มไหมเพราะว่าเขาเขียนว่า soft and smooth นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบฟองน้ำรูปเพชรแบบนี้นะคะเขาส่งมาให้ช่วงวันวาเลนไทน์เนาะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ จะดูว่าตัวฟองน้ำเขาจะเป็นยังไงเนาะ แกะออกมานะคะ จะเป็นฟองน้ำรูปเพชรแบบนี้นะ ก็อุ้ย <laughs> หล่นก็แบบว่าจะนุ่มๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอมจะไปชุบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาใช้เนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปชุบน้ำมานะสำหรับเจ้าฟองน้ำเพชรนะคะเขาก็จะพองมาในระดับหนึ่งนะ แล้วก็จะขออนุญาตเทียบกับ Beauty Blender เนาะให้เห็นความนิ่มนะคะ Beauty Blender เนี่ยคือบีบไปอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบนิ่มไปเลยนิ่มมากๆนะ ตัวนี้ก็นิ่มเช่นกันนะ แต่ว่าอาจจะยังสู้ Beauty Blender ไม่ได้เนาะก็ราคาก็ต่างกันเช่นกันนะ Beauty Blender 800 กว่าบาทนะคะ อันนี้ 189 นะ โอเคจะมาลองกันเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ วันนี้นะคะแอมจะเลือกใช้เป็นรองพื้นนะคะของ La Mer กับ Giorgio Armani นะสองตัวนี้ผสมกันนะคะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างที่จะต่างนะ แล้วผิวแอมตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแทนไง เพราะฉะนั้นก็จะใช้ Armani นะคะ ประมาณ 2 ปั๊มนะ แล้วก็จะใช้ La Mer 1 ปั๊มนะคะ จะใช้เจ้าฟองน้ำนะ คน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  <laughs> แล้วก็ tap tap ไปนะจ๊ะ จะลงตัวรองพื้นไปนะ แล้วก็จะ tap นะคะ จะบอกว่าฟองน้ำของเขาอะ นิ่มดีนะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะนิ่มเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนบริเวณใต้ตาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ ไอ้ตรงส่วนแหลมๆด้านล่างเนาะ เกลี่ยรองพื้นได้ค่อนข้างเรียบเนียนดีนะ แต่ว่า รู้สึกว่าเจ้าตัวฟองน้ำเขาจะค่อนข้างกินรองพื้นอยู่พอสมควรนะ ความคิดส่วนตัวอีกเนาะ แอมคิดว่าดีกว่าใช้แปรงหน่อยนึงอะเพราะว่าใช้แปรงแล้วมันอาจจะได้ความเนียนไม่เท่าใช้ฟองน้ำนะคะ จริงๆเวลาที่แอมใช้ Beauty Blender อย่างเงี้ยคือจะใช้ประมาณ 3 ปั๊ม แล้วก็ลงหน้าแล้วก็ลงคอเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่บอกไปแล้ว คือค่อนข้างแอบกินรองพื้นอยู่นิดนึง แต่ก็ด้วยราคาแล้วอ่ะ100กว่าบาทเองอ่ะก็ถือว่าแบบดีนะ อันนี้คือพูดตรงๆเลย ราคา100กว่าบาทเอง จะบอกว่าความรู้สึกนะ ดีกว่า Real Technique อีกนะคะ Real Technique เนี่ยราคาประมาณ 300 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะที่แอมใช้จะเป็นสีส้มๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยให้ความนุ่มอ่ะคล้ายๆ Real Technique เลยนะ คือ Real Technique เนี่ยจะต่างกับ Beauty Blender ตรงที่ว่าเขาจะไม่นุ่มเท่า Beauty Blender นะ แล้วก็จะแอบกินรองพื้นหน่อยนึง อันนี้ให้อารมณ์เดียวกับ Real Technique เลยแต่ว่าถูกกว่าเท่านั้นเองนะ ก็จะ tap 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 ไปเลยนะ แต่พูดถึงการทำฟองน้ำรูปเพชรออกมา ก็ใช้งานง่ายนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าซอกซอนได้เนาะบริเวณที่แบบว่า มันเป็นแบบอย่างใต้ตาหรือแบบว่าข้างจมูกอย่างเงี้ยเราก็ใช้บริเวณส่วนแหลมๆได้อะแต่ว่าบริเวณหน้าอย่างเงี้ยเราก็ใช้บริเวณนี้เอานะเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็ได้ลุคประมาณนี้นะซึ่งแบบมีความเป๊ะปังอลังเวอร์มากกว่าแบบทำ how to ใน YouTube อีกปะซึ่งลุคนี้นะคะแอมแต่งไปนะในไลฟ์ใน Facebook นะคะถ้าใครอยากดูนะเข้าไปย้อนดูได้นะคะในเพจ Amy Kitiya นะคะเพราะว่าแต่งกันไว้เรียบร้อยนะรู้สึกว่าแบบมีความอินกับลุคนี้คล้ายๆกับแบบอารมณ์แอร์โฮสเตสแบบดูไบป่ะที่เขาแบบจะทาปากแดงๆแล้วก็หน้าแบบปังๆอะไรประมาณนี้นะแล้วก็กลับมาคุยกันต่อนะแหมเมาส์ยาวนะกลับมาคุยกันต่อนะว่าเจ้าฟองน้ำเพชรที่ใช้มาเมื่อกี้นะคะว่าให้ผ่านหรือไม่ผ่านนะคะด้วยราคา189 บาทนะดิฉันให้3ผ่านไปเลยนะคะเพราะว่าราคาถูกมากนะถ้าเทียบกับ Beauty Blender เนี่ยบอกแล้วนะว่า Beauty Blender มัน800กว่าบาทไงแต่เนี้ยแค่189แล้วก็นิ่มมากถ้าใครจะซื้อ Real Techniques นะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าใครจะซื้อ Real Techniques ประมาณ 300-400 เนี่ยซื้ออันเนี้ยรู้สึกว่าอันนี้มันแบบใช้ดีกว่า Real Techniques นะ นิ่มดีแล้วก็ลงฟองน้ำได้เนียนดีแต่ข้อเสียคือกินค่อนข้างกินรองพื้นก็อารมณ์เดียวกับ Real Techniques เนี่ย Real Techniques ก็แบบมีกินรองพื้นบ้างนะอันนี้ก็กินนิดหน่อยพอๆกันอะถ้าจะแบบใช้เงินก็แนะนำอันนี้น่าจะดีกว่านะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้บอกกันเลยนะว่าแบรนด์นี้ไม่ได้ให้สปอนเซอร์ที่จะมาพูดหรือว่าไม่ได้ให้สปอนเซอร์ที่จะมาแบบพูดว่าเฮ้ยซื้อนะนู่นนี่นั่นว่ามันดีไม่ใช่นะคะแต่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดีนะแล้วก็เพิ่งเห็นแบรนด์นี้นั่นแหละที่ทำเป็นของคนไทยนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะถ้ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาอีกนะคะเดี๋ยวจะนำมาพูดอีกนะแล้วเจอกันใหม่อ่ะลืมฝากช่องตัวเอง <laughs> ฝากด้วยนะสำหรับ Facebook Fanpage นะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube นะคะแล้วก็จะมีการไลฟ์มินิรีวิวอะไรต่างๆนะคะแล้วก็จะมีIG นะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยเนาะก็จะมีการอัปเดตรูปนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย